News Minutes More Minutes รู้หรือเปล่าว่าธุรกิจร้านอาหารตอนเนี้ยเขาเจ็บแค้นต้นตอบ่อนและสถานบันเทิงขนาดไหน อย่างที่นางธนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารอาหารไทย ได้ทำจดหมายเปิดผนึกถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถึงผลกระทบจากแนวคิดกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม หกสี่ ที่อาจมีคำสั่งไม่ให้นั่งรับประทานอาหารที่ร้าน ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยสาเหตุก็ไม่ได้เกิดจากร้านอาหาร เขาก็เลยมีความคับแค้นใจขึ้นมา เพราะว่ากลุ่มร้านอาหารส่วนใหญ่เขาก็ปฏิบัติตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ประกอบกับถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยเขาซื้อกลับบ้านกินข้าวที่ร้านไม่ได้ นอกจากผลกระทบที่จะทำให้ยอดขายที่ลดลงแล้วเนี่ยก็ยังจะทำให้แรงงานในระบบหลายด้านเนี่ยอาจจะต้องตกงานไปด้วย เพราะว่าธุรกิจก็คงอยู่ไม่ไหวเมื่อรายได้ลดกำไรมันก็ต้องลด ตรงนี้ก็ต้องปรับตัวกันไปนะ เพราะว่ารอบแรกก็เห็นแล้วว่า Delivery เนี่ยสามารถช่วยพยุงธุรกิจได้ บางรายก็มีรายได้เพิ่มขึ้น จริงๆมันก็อยู่ที่ใจของผู้ประกอบการมากกว่า ว่าจะใช้จังหวะนี้ในการปรับตัวประคองธุรกิจ แล้วก็พนักงานของตัวเองยังไง แต่ทางสมาคมภัตตาคารไทยเขาก็มีการจัดระเบียบเข้มงวดนะ ก่อนเข้าร้านเนี่ยเขาก็จะให้เช็คอินด้วยไทยชนะ แล้วก็วัดอุณหภูมิทั้งพนักงานแล้วก็ลูกค้าก่อนเข้าร้าน เช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ด้วยแอลกอฮอล์หลังลูกค้าใช้เสร็จทุกครั้ง แจกแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ พนักงานส่วนหน้าส่วนหลัง แล้วก็ในครัวเนี่ยก็ต้องใส่ถุงมือยางแล้วก็ผ้าปิดปากตลอดเวลาที่ทำงาน แล้วก็มีการถูพื้นด้วยน้ำยากำจัดเชื้อโรคทุกๆ สองถึงสาม ชั่วโมง จัดตารางทำความสะอาดห้องน้ำถูพื้นด้วยน้ำยากำจัดเชื้อโรคทุกๆสองชั่วโมง ร้านที่มีประตูเนี่ยเขาก็จะเช็ดมือจับด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่มีการสัมผัส ไหนจะแจกช้อนกลางส่วนตัวให้ลูกค้าเพื่อลดการสัมผัสภาชนะร่วมกันอีก แล้วร้านไหนเนี่ยที่มีแอร์ร้านก็จะทำความสะอาดทุกๆสี่ชั่วโมง มันก็เยอะนะ แต่อย่าลืมนะว่าการแพร่ระบาดของเชื้อเนี่ยมันเกิดจากการที่เราอยู่ร่วมกัน พูดคุยกัน ยิ่งตอนรับประทานอาหารแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอดหน้ากากอนามัยออก แล้วในร้านอาหารภัตตาคารหรือว่าผับที่มีคนเต็มไปหมดเนี่ย แล้วคนเหล่านั้นถ้ามีใครสักคนที่ติดเชื้อ โอกาสที่คนอื่นๆจะติดเชื้อเนี่ยมันต้องมีสูงอย่างแน่นอน อย่างช่วงที่ศูนย์ควบคุมป้องกันโรคกวางโจวเนี่ยเขาพบการแพร่เชื้อจากผู้ป่วยโควิดรายหนึ่งที่ไม่แสดงอาการในช่วงที่อู่ฮั่นระบาดหนัก แล้วก็ไปรับประทานอาหารกลางวันกับคนในครอบครัวที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งในเมืองกวางโจว ซึ่งเขาเนี่ยสามารถแพร่เชื้อให้กับทั้งคนในครอบครัวแล้วก็คนที่นั่งโต๊ะข้างๆได้เลย โดยร้านอาหารเนี่ยยาว หก เมตร กว้าง ห้า เมตร ติดตั้งระบบแอร์แบบหมุนเวียน ไม่มีหน้าต่าง คนที่นั่งรับประทานอาหารในห้องเนี่ยก็รับประทานประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง พอหลังจากรับประทานอาหารเสร็จ ผู้ป่วยคนนี้เขาก็เริ่มมีไข้ ไอ พอไปโรงพยาบาลวันนั้น ก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากนั้นอีก สอง สัปดาห์ ก็มีคนป่วยเพิ่มขึ้นมาอีกตั้ง เก้า คน แล้วยังไงอะร้านอาหารบ้านเราก็มีขั้นตอนรัดกุมนะ ก็อย่างที่บอกคนที่มารับประทานอาหารอ่ะเขาก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่แล้วทำให้ละอองฝอยจากน้ำลายใหญ่เล็กก็กระเด็นออกมาตอนพูดคุยกับคนในครอบครัว แถมแอร์ระบบหมุนเวียนเนี่ยก็ยิ่งช่วยกระจายเชื้อได้ดีเข้าไปอีก หรือว่าต่อให้ห้องนั้นไม่มีแอร์แต่ถ้าระยะมันใกล้กันเกินหนึ่งเมตร ก็มีโอกาสติดได้อยู่ดี แต่เอาจริงๆนะ ก็คิดว่าทุกร้านสามารถที่จะทำตามกฎที่บอกมาได้นั่นแหละ แต่ก็นะ เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดจากร้านอาหาร แต่ร้านอาหารเนี่ยก็ต้องมารับเคราะห์กันไป อันเนี้ยก็เห็นใจกันสุดๆ แต่ก็คงทำได้แค่ประจานในใจนั่นแหละ